ข่าวดีจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์คุณเขาบอกว่าอย่างนี้ Sinopharm เนี่ยวัคซีนโควิด -19 เนี่ยกำลังจะมาถึงไทยวันที่ 21 มิถุนายนนี้คุณ 2564 ด้วยนะ ปีนี้ด้วยคุณเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะฮะแล้วประชาชนคนไทยเนี่ยจะได้ฉีดเนี่ยวันที่ 25 มิถุนายนนะครับก็ปีนี้เหมือนกันนะคุณนะไม่ใช่รับปีนี้ไปฉีดปีหน้าไม่ใช่นะรับปีนี้เดือนนี้ฉีดเดือนนี้เลยห่างกันไม่กี่วันเพราะฉะนั้นเป็นข่าวดีๆสำหรับคนไทยนะครับ เขายังเปิดเผยอีกว่าราคาวัคซีนเนี่ยต่อ1โดสเนี่ยไม่เกิน900 บาทไม่เกิน900 บาทนะเพราะฉะนั้นก็ถูกถ้าเทียบกับโมเดอร์นานี่ก็คนละครึ่งเลยอ่ะพูดง่ายๆครึ่งๆเลยนะครับก็ใช้2โดสเหมือนกัน2เข็มนะครับตรงนี้เขายังเปิดเผยอีกว่าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยที่มาสั่งจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยนะครับ คุณเก็บเพิ่มได้เฉพาะแค่ค่าฉีดนะคุณจะไปบวกกำไรเพิ่มไม่ได้นะค่าวัคซีนเนี่ยตรงนี้เยี่ยมมากสุดยอดนะครับแต่มีข้อแม้ว่าคุณเนี่ยจะต้องบริจาคอีก 10% นะ บริจาค 10% เนี่ยคือสมมุติคุณเอาไป100โดสเนี่ย คุณต้องกักไว้10โดสนะโรงพยาบาลเอกชนนะคุณจะต้องกักไว้10โดสสำหรับฉีดบริจาคให้กับผู้ยากไร้ นะมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยรับไปเนี่ย100โดสคุณจะต้องมี10โดสเนี่ย 10% เนี่ย ฉีดให้กับผู้ยากไร้แบบฟรีๆด้วยนะครับเขาบอกอย่างนี้หรือบริษัทเอกชนเนี่ยที่ซื้อเนี่ย ต้องซื้อเพิ่มอีก 10% ซื้อเพิ่มอีก 10% เพื่อบริจาคให้ผู้ยากไร้เหมือนกันสรุปผู้ยากไร้เนี่ยก็ได้ทั้งขึ้นและลงจะเป็นโรงพยาบาลเอกชน เขาก็ต้องไปฉีดให้ผู้ยากไร้ 10% จะเป็นบริษัทเอกชนที่ไปซื้อกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยก็ต้องซื้อเพิ่มอีก 10% แล้วก็อีกอะเขาบอกว่านิติบุคคลเนี่ยจะซื้อฉีดให้บุคลากรในหน่วยงานคุณหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะต้องมีสถานพยาบาลรองรับนะแล้วก็ไปฉีดที่นั่น พอเข้าใจความหมายไหม ก็คือนิติบุคคลเนี่ยซื้อได้ซื้อกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยซื้อได้แต่คุณก็ต้องมีสถานพยาบาลเนี่ยที่รับฉีดวัคซีนให้ด้วยไม่ใช่ไปฉีดกันเองก็ไม่ได้นะจะไปจ้างพยาบาลหมอกระเป๋ามาฉีดที่ออฟฟิศอะไรไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีที่การรองรับเขาคิดมาครอบคลุมมากๆตรงนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับใครก็พอใจจะฉีดชิโนแวคก็ลงทะเบียนใครพอใจ Sinopharm ก็ติดต่อเลยได้เลยนะครับก็วันที่ 21 นี้จะมาแล้วเป็นเรื่องที่ดีของประชาชนคนไทยส่วนใครที่รอแอสตราเซเนกาก็ลงทะเบียนเหมือนกันนะครับก็รอประกาศจากทางรัฐบาลเอาแล้วก็เรื่องของการเปิดกว้างในเรื่องของวัคซีนทางเลือกเนี่ยวันนี้สบคเนี่ยเขาได้เปิดเผยแล้วเขาบอกว่าเอาเลยก็ สั่งเลยดิวกันเลยแต่ไม่ให้ไปดิวกันเองนะไม่ให้ดิวกันเองก็ให้ดิวผ่านหน่วยงานรัฐเนี่ยแหละนะครับก็ถ้าคุณจะดิวก็เชิญตามสบายตามสะดวกนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ